สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ สามพัน บาทนะครับ มาดูกันสิว่าใครได้รับสิทธิ์บ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับ สืบเนื่องจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ก็เห็นชอบมาตรการนะครับสำหรับเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งกลุ่มเปราะบางก็ประกอบกันด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มผู้สูงอายุ และก็กลุ่มผู้พิการนะครับ ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับทั้ง กลุ่มทั้งสามกลุ่มนี้นะครับ ก็ได้ยื่นเรื่องเพื่อขอรับการช่วยเหลือต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการเห็นชอบมาตรการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสาม ล้านคนนะครับ ซึ่งตัวเลขในวันนี้นะครับมาจากช่องสามนะครับ ก็บอกว่า ในตัวเลขกว่า สิบสาม ล้านคนนะครับ ก็เป็นเด็กแรกเกิดถึง หก ปีเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุอีก เก้าล้านหกแสนคน แล้วก็ผู้พิการอีก สอง ล้านกว่าคนนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขจากช่องสามที่ได้มีการนำเสนอข่าวมานะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ สำหรับกลุ่มแรกที่จะได้รับก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยกลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอยู่แล้วนะครับ เดือนละ หกร้อย บาท ซึ่งถ้าใครเข้าร่วมโครงการน่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่มีการเริ่มมาเนี่ย ก็กลุ่มนี้ยังมีรายชื่ออยู่แล้ว ก็จะได้รับอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีรายชื่อก็สามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่ อบต.เทศบาล หรือว่าสำนักงานเขตนะครับ ส่วนการรับเงินของกลุ่มนี้นะครับ คาดว่าจะเริ่มจ่ายในเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นการจ่ายรวม ก็คือเอาของพฤษภาเนี่ยมาจ่ายรวมกับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะได้รับ สองพัน บาท และถ้ารวมกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอีกหกร้อย บาท ก็จะเท่ากับว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะได้รับเงิน สองพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็รวมกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอีกเดือนในเดือนนั้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยหกร้อย บาท ก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมจะได้รับเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือว่ามีรายชื่อบนในทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยรับ หกร้อย บาทอยู่แล้วเนี่ยครับ ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น ตอนนี้นโยบายเห็นชอบมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะได้รับ สามพัน บาท ก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาท สาม เดือนถูกไหมครับ ดังนั้นฐานข้อมูลมีอยู่แล้ว เขาก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าในฐานข้อมูลแล้วก็บัญชีเดียวกันที่เราได้มี ฐานข้อมูลหรือว่าได้ทำการลงทะเบียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่เข้าตามเงื่อนไขนี้ก็คือรอรับเงินได้เลยนะครับ สำหรับคนกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปีนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาสู่ในส่วนของกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับจะได้รับการช่วยเหลือเป็นขั้นบันไดอยู่แล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง พันหนึ่ง เลยตามอายุเนาะ ดังนั้นนะครับคนที่ ได้ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าตอนนี้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเนี่ยอนุมัติแล้วก็จะได้รับเพิ่มเนี่ย หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ โดยจะจ่ายรวม สอง เดือนเช่นเดียวกันก็คือพฤษภาเนี่ยจะเอาไปรวมในเดือนมิถุนายนก็จะเท่ากับว่าในเดือนมิถุนายนที่จะมีการโอนเงินเข้านะครับ ก็จะโอนเงิน สองพัน บาทนะครับ แล้วก็บวกเบี้ยยังชีพช่วยเหลือของแต่ละเดือนของแต่ละคนเข้าไปอีกเนาะ และในเดือนกรกฎาคมก็จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่ง จะโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุที่เคยได้รับเบี้ยตามปกติอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามที่อบต.หรือว่าเทศบาลที่อยู่ปัจจุบันได้นะครับทีนี้นะครับมาสู่ในกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มคนพิการนะครับคือ มีเบี้ยพิการนะครับที่ได้รับอยู่แล้วนะครับก็คือแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็จะจ่ายรวมสองเดือนเช่นเดียวกันนะครับก็คือพฤษภาคมและมิถุนายนเนี่ย เป็นเงิน สองพัน บาทนะครับแล้วก็บวกกับ เบี้ยที่ได้รับต่อเดือนนะครับแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมเนาะก็จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับโอนเข้าบัญชีผู้พิการที่เคยได้รับเบี้ยรายเดือนอยู่แล้วนะครับผู้พิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการก็สามารถติดต่อได้ที่อบต.หรือว่าเทศบาลนะครับทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับกลุ่มคนพิการเนี่ยนโยบายที่นำเสนอมานะครับที่บอกว่า สามพัน บาท สาม เดือนเนี่ยเป็นนโยบายจากของคณะรัฐมนตรีนะครับนอกจากนี้นะครับกลุ่มคนพิการนะครับเฉพาะกลุ่มที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับซึ่งเป็นเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการต่างหากนะครับที่จะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับทำให้คนพิการเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยามากกว่า หนึ่งพัน บาทนะเพราะว่าจะเยอะกว่ากลุ่มอื่นนะครับเพราะว่าเป็นเงินเยียวยาที่ได้จากกองทุนที่แยกมาต่างหากจากคณะรัฐมนตรีนะครับทีนี้ทั้งหมดทั้งสามกลุ่มนะครับก็คือเตรียมรับเงินเยียวยาได้เลยนะครับทีนี้มีคำถามมาว่า ส่วนกรณีบอกว่าทำไมเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเนี่ยทำไมได้ไม่ถึง ห้าพัน บาทเหมือนเราไม่ทิ้งกันหรือว่าเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับเงินสวัสดิการจากรัฐบาลเนี่ยทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับดังนั้นการได้ สามพัน บาทนี้นะครับก็ถือว่าเข้ามาเพิ่มเติมจากที่เคยได้รับมานะครับส่วนกรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มคนพิการนะครับก็ขอให้ทุกคนที่เข้าไปเข้าข่ายเนี่ยไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตอบต.เทศบาลก่อนนะครับโดยกระทรวงการคลังเนี่ย จะ พูดถึงรายละเอียดว่าจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้หรือกลุ่มที่ตกหล่นอีกทีนะครับว่าจะมีการช่วยเหลืออย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับก็ ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ใครที่เคยได้รับอะไรอยู่แล้วก็คือรอรับการโอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับแต่ใครที่ยังไม่ได้มีชื่อในกลุ่มต่างๆก็คือถ้าตัวเองเข้าข่ายเนี่ยก็ไปติดต่อที่อบต.หรือว่าเทศบาลใกล้บ้านเลยเพื่อขอเข้าเป็นสมาชิกแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เรา
เตรียมมาอัปเดตนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ยังไงถ้ามีข่าวสารอย่างนี้อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นโครงการต่างๆเนาะจะทำคลิปมาแล้วก็อัปเดตข้อมูลอย่างนี้เป็นประจำอย่างนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ